สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้จะพามาแนะนำวิธีการ สร้าง คิว อาร์ Code แผนที่เอาไว้สำหรับ ใส่ในการ์ด ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่ง หรืองานต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆหรือแขก ที่มาในงาน มา โดยการสแกน คิว อาร์ Code แล้วแผนที่มันก็จะขึ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับสำหรับร้านค้าทั่วๆไป หรือเจ้าของกิจการที่ต้องการเป็น คิว อาร์ Code ส่งให้ลูกค้า ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ แมปนะครับ เห็นไหมครับ แอป ที่มีคำว่า แมป กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมันจะขึ้น ว่างเปล่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อันนี้ อันนี้สมมติว่าเอาแบบไม่มีไม่มีอะไรขึ้นเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ เอาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู อ่าเรากดค้างนะครับ ให้มันขึ้นเป็นปักหมุดแบบนี้ ตรงนี้เราเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ ดูตรงรูปนะครับ กดเข้าไปตรงรูปว่า ถ้ามันขยายออกมาเป็นรูปมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวดูจะดูว่ามันตรงไหม อ่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ขยับอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า ผมจะเอาประมาณแบบพื้นที่ของเราเลย ให้มันใกล้เคียง เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูก่อนว่ามันใช่ไหม อ่า ตรงนี้แหละ แต่เลยนิดนึง เดี๋ยว อ่า นะครับ กด กดค้างนะครับ คือกดหน้าจอค้าง มันจะขึ้นปักหมุดแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกรอบนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูอย่างเงี้ย อ่า ผมจะเน้น อ่า เป็นตรงนี้สมมุติว่าตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่เราต้องการ อ่า ดูไว้นะครับ ทีนี้เราก็กด อ่า ตรงสามเหลี่ยมข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ สามจุด อ่า โทษทีนะครับ ไม่ใช่สามเหลี่ยม สามจุดด้านบน ขวามือนะครับ กดหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นคำว่าแชร์นะครับ อ่า ให้กดแชร์ เสร็จแล้วให้เลือกคำว่าคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดนะครับ กดหนึ่งครั้ง ตรงนี้มันก็จะบันทึกลิงก์ให้เรา ตอนนี้เราก็กดปุ่มกลางปิดออกไปก่อนนะครับ อ่า กดปุ่มกลาง เสร็จแล้วเราไปเข้า อ่า เปิด Google ขึ้นมานะครับ Google Chrome ขึ้นมา แอป เว็บที่เราจะเข้านะครับ อ่า ผมจะนำเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอยผมพิมพ์ไว้ คิว อาร์ โค้ด ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ กด ค้นหานะครับ มันจะขึ้นอยู่เห็นไหมครับ สร้าง คิว อาร์ Code อ่า แล้วกดเข้าไปในเว็บไซต์เขาเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ให้เลื่อนมาข้างล่าง ตรงคำว่าระบุ ยู อาร์ แอล ที่ต้องการสร้าง คิว อาร์ code นะครับให้ให้กดค้างไว้นะครับ แล้วก็วางตรงที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลิงก์นะครับให้เราเลื่อนมาดู ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ พอมาถึงด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นหมายเลขถนนนะครับ ให้เราลบ หมายเลขถนนออกนะครับ ให้เหลือคำว่า เอช ที ที พี เอส นะครับ เห็นไหม เอช ที ที พี เอส มันจะเป็นลิงก์ของ เว็บไซต์ นะครับ ให้ลบหมายเลขถนนออกไม่งั้นมันจะ error นะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่า สร้าง คิว อาร์ code นะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ คิว อาร์ code ก็จะปรากฏตรงนี้ ให้เรากดเลือกคำว่า เอาเรามันมีให้ไฟล์ให้เลือกนะครับ เราจะเอาเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ให้กดหนึ่งครั้ง นะครับ มันจะให้เราดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทีนี้เรากดกดกลางปิดออกไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้ววิธีการใช้งาน เราก็เอา คิว อาร์ code ตัวนี้ครับ ไปใส่ ไปใส่ในอ่าหมายถึงว่าเราจะแชร์ให้เพื่อน หรือจะไปใส่ในการ์ด เป็น หนังสือเป็นอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ เสร็จแล้ววิธีการใช้งานนะครับ ให้เข้าไป เพื่อนๆที่ได้รับนะครับ เราส่งให้เพื่อนแล้วสมมุตินะครับ เราเข้าไปที่ ไลน์ อ่าเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่ ไลน์ จะเป็นหน้าแชทอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าแชทแล้วก็กด อ่าค้นสแกนนะครับ กดสแกนแบบนี้ แล้วก็กดตรงรูป คิว อาร์ code นะครับ ขวามือนะครับ ตรงกลางขวามือกดเข้าไปหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ คิว อาร์ code ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้มันจะอยู่ในรูปนะครับ ให้กดเลือกเข้าไป ทีนี้มันจะมีลิงก์อยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ดูซิทดสอบดูว่ามันจะเปิดได้ไหมเดี๋ยวเรากดกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ลิงก์ตัวนี้ก็จะเป็น ลิงก์ที่เราสร้างขึ้นมาจากหมายเลขถนนเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้คือเข้ามาเห็นไหมครับ เป็นรูปเดิมเลยเห็นไหมครับ อ่าเป็นรูปที่เรา เข้าตรง แมปเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นตัวเดียวกัน ก็หมายความว่าสถานที่ ตรงที่เราปักหมุดเมื่อกี้สร้างเป็น คิว อาร์ code ได้นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองทำตามดูได้เลยนะครับ หากดูไม่ทันก็ กดไปดูใหม่ย้อนหลังได้นะครับดูช้าๆนะครับ หรือสงสัยตรงไหนให้คอมเมนต์ถามมาได้ใต้โพสต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ